ถ้าบุคลิกภาพที่ดี ที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
อืม
เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือคน แล้วก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำแบบเนี้ย
อืม
จนกระทั่งคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงคนคนนี้เขามีลักษณะอย่างเนี้ย
อืม
ก็กลายเป็นคุณธรรมประจำตัวเขาเลย
อืม
เป็นคำคุณธรรมเป็นความดีงั้นคำว่าคุณธรรมกับคุณลักษณะมันก็เลยมาเชื่อมโยงกันนี้ที่พระเยซูเจ้าเลือกเปโตรอีกจุดหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่อารมณ์อร่วย และประนีประนอม
อืม
SinapisTalk. Prison Word of God always.
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีคุณพ่อ
ก่อนอื่นก็ Happy Feast Day คุณพ่อก่อนเลยเนาะ
แม่ขอบใจมากคนแรกที่อวยพรพ่อเลยนะเนี่ย
<laughs> ครับ
ปีนี้ต้องโชคดีแน่นอน
อุ้ย <laughs> ก็คุณวันนี้เราทำการสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลเนาะ ก็คุณพ่อเปโตรวัชศิลป์กิจเจริญนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่อที่จะมาร่วมแบ่งปันในวันนี้เนาะเพราะว่า ถือโอกาสเลยเพราะว่าวันนี้เราสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลก็เลยเชิญคุณพ่อมาโดยตรงเลย
จริงก็เปโตรภาษาไทยเนาะ
ครับ
ส่วนว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ปีเตอร์
ปีเตอร์
เราจะได้ยินว่า อะไรมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์
อืม
นั่นที่วาติกันเนาะ
ครับ
ปีเตอร์ก็คือเปโตรนั่นเองเนาะ
ครับผม
งั้นชื่อเดียวกัน
จริงๆเปโตรเนี่ย มีความหมายว่ายังไงครับพ่อ
เปโตรจากคำดั้งเดิมคำ ภาษาของเขาก็คือว่าเป็นศิลา
อืม
อย่างที่พระเยซูเจ้า เรียกซีมอนเปโตรใช่ไหม
ครับ
ท่านเป็นศิลา คราวนี้คำว่าศิลาเนี่ยมันก็มีความหมายที่ดีมันก็เป็นพื้นฐานที่แข็งแรง
ครับ
แล้วปลูกบ้านบนศิลาปลูกบ้านบนพื้นทราย
อืม
เนี่ยมันเชื่อมโยงกันหลายอย่างเนาะแต่บนศิลาเนี่ย มันถ้าเราปลูกอะไรไว้มันก็เข้มแข็ง
อืม
ไม่หักไม่ล้มไม่พังง่าย
อืม
ดังนั้นชีวิตรากฐานของเราเนี่ยจะต้องมีรากฐานที่เข้มแข็ง งั้นเปโตรเป็นเหมือนรากฐานของพระศาสนา
อืม
ดังนั้นเปโตรเนี่ยเป็นสาวก ที่พระเยซูเจ้าได้เลือกมาเนาะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าให้เปโตรเนี่ยเป็นรากฐานของพระศาสนาต่อไป
เออ
ก็เลยเป็นตำแหน่งพระสันตะปาปา
เออ
เลยมีตำแหน่งสันตะปาปาเข้ามาเนาะ หรือโป๊ปเนี่ยนะ ถ้าว่าตอนนี้มันมี166 167คนอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็นับได้หนึ่งก็คือนับเปโตร
อืมครับ
หัวหน้าของสาวกทั้งหลาย
อืม
ซึ่งประวัติของเปโตรก็น่าสนใจนะ
ครับ ก็ถ้าพ่อพูดถึงประวัติแล้วก็แนะนำสักนิดหนึ่งครับพ่อ
ตั้งแต่เริ่มแรกที่พระเยซูเจ้าทรงเลือก สมมติว่าคุณพ่อต้องจะเลือกคนมาร่วมงานคุณพ่อต้องจะมีคุณสมบัติอะไรในใจ
ครับ
ต้องเก่ง
อืม
ใช่ไหมเพียบพร้อมเนาะ
ใช่ครับ อืม
แต่ของพระเยซูเจ้านี่เลือกแบบไหนอะเปโตรเนี่ยเป็นชาวประมง
อืม
ถ้าหากว่าพูดถึงชาวประมงในบริบทของชาวยิวนั้นนะเป็นคนที่ยากจน
อืม
เพราะว่า บ้านเมืองนั้นอยู่ริมทะเล ดังนั้นเมื่อริมทะเลการหากินอาชีพก็คือ
หาเช้ากินค่ำ
จับ หาเช้ากินค่ำหาเช้ากินค่ำคือจับปลา
อืม
จับปลามาก็มากิน เหลือก็ไปขาย
อืม
ดังนั้นมีความยากจน
ครับ
มีคนธรรมดาเป็นคนธรรมดาธรรมดา
อืม
และความรู้ก็ไม่ค่อยมี เปโตรก็ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเลย เป็นชาวบ้านนะพูดง่ายๆเหมือนกันแล้วก็ตาสีตาสา
ครับ
แต่พระเยซูเจ้าได้ ดำเนินราชดำเนินไปหรือเดินทางไป แล้วไปเจอ เปโตรกำลัง ลงอวนใช่ไหม
ครับผม
จับปลากับ อะไรกับพี่ๆน้องๆกันนะ
ครับผม
เนี่ยเห็นเข้าก็เอ้ามานี่ แล้วก็มาเราเรียกท่านให้มาจับมนุษย์แทนจับปลา
ครับ
คำนี้ก็เลยเป็นคำที่เป็นเรียกวาทกรรม
อืม
ที่สำคัญหนึ่งของศาสนาเรานะ
อืมใช่ครับ
เราเรียกท่านมาให้มาจับมนุษย์
อืม
แทนที่จับปลา
ครับ
ดังนั้น ดูพระคุณลักษณะของพระเยซูเจ้าเนี่ย พระเยซูเจ้าเนี่ยทรง ดู background ของคน
อ่า
แล้วก็ให้ความสำคัญกับอาชีพดั้งเดิมของคนให้เกียรติคนทุกอาชีพเนาะ ดังนั้นไม่เอาเลือก ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแต่เอานี่เลยเว้ย <laughs> มาเป็นศิษย์นะพระเยซูเจ้าตามเรามาแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเปโตรเมื่อได้ยินพระเยซูเจ้าเรียกปุ๊บ ก็ทิ้ง
อืม
เรือ
ครับ
ทิ้งอวน นะที่สิ่งของนะที่สำคัญทิ้งพ่อทิ้งครอบครัวนะและเดินติดตามพระเยซูเจ้าไป
อืม
โอ้โหนี่มันเป็นเลยกลายเป็นเรื่อง เป็นแบบอย่างของศาสนา
อืม
คนที่จะติดตามพระเยซูเจ้าต้องทิ้งชีวิตเก่า แล้วก็เข้าสู่ชีวิตใหม่ความหมายมันอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าคนมาเป็นคริสต์นี่นะต่อไปนี้ต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่ <laughs> ทิ้งทรัพย์สมบัติคุณก็ไปโยนให้คนอื่นหมด แต่ว่าไม่ติดใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้แต่ว่ามาติดตามพระเยซูเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าบอกว่าให้เรามาจับมนุษย์
อืม อืม
ซึ่งความหมายของการจับมนุษย์ก็คือ ดวงวิญญาณจิตวิญญาณของ มนุษย์
อืม
ไม่ใช่ให้มนุษย์จะต้องไปดำเนินชีวิตเหมือนชาวโลกทั่วไป ที่ว่าเรื่องของมีกินมีใช้มีความอยู่มีความสัมพันธ์ทางเพศร่ำรวยแล้วก็จบไป
อืม
แต่พระเยซูเจ้ามาอีกแบบหนึ่งก็คือทางด้านของจิตวิญญาณเอาจิตวิญญาณให้รอดเอาชนะคำว่าปีศาจ
อืม
ดังนั้นในพระคัมภีร์จะพูดถึงปีศาจบ่อยปีศาจก็เป็นสัญลักษณ์ถึงความชั่วร้าย
ครับ
หรือความโน้มเอียงทางไม่ดี
อืม
งั้นพระเยซูเจ้าบอกมานี่เราไปช่วยกันทำให้คนเนี่ยมีสติ อย่าไปยึดติดกับสิ่งของทางโลกแต่ให้มีคุณธรรมความดี
อืม ครับ
ให้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
ซึ่งคำว่าคุณธรรมนี้บางทีสมัยใหม่นี้ บางอาจารย์ยังใช้คำว่าเป็น characters
อืม
ก็คือคุณลักษณะด้วย
อืม
ซึ่งทำให้ผมก็มานั่งคิดดูนะทำไม คำว่าให้คำว่านิสัย เนี่ยกับคำว่าคุณลักษณะเนี่ยมันถึงมาเชื่อมโยงกันนะ คือถ้าเกิดว่าคนหนึ่งมีบุคลิกภาพอย่างเนี้ย บุคลิกภาพไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
เหมือนพ่อต้องก็มีบุคลิกภาพของพ่อต้องพ่อก็มีทุกคนก็มีบุคลิกภาพถ้าบุคลิกภาพที่ดี
ครับ อืม
ที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
อืม
เห็นอกเห็นใจช่วยเหลือคนแล้วเขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำแบบเนี้ย
อืม
จนกระทั่งคนเห็นว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงคนคนนี้เขามีลักษณะอย่างเนี้ย
อืม
ก็กลายเป็นคุณธรรมประจำตัวเขาเลย
อืม
เป็นคำคุณธรรมเป็นความดีงั้นคำว่าคุณธรรมกับคุณลักษณะมันก็เลยมาเชื่อมโยงกันนี่
อืม
คุณลักษณะก็จะเป็นพฤติกรรม แต่คำว่าคุณธรรมมันเป็นคำใหญ่ใช่ไหมแกนำมาทำ ลักษณะของคนเนาะ
อืม
งั้นเปโตรก็เป็นคนที่จนต้องพูดง่ายๆเนาะจนซื่อเรียบง่าย ไม่มีความมักใหญ่ไฟสูง และพระเยซูเจ้าก็ได้เลือกเปโตรมาตรงนี้
อืม ผมชอบที่พ่อบอกว่าเรื่องของคุณธรรมกับคุณลักษณะเนาะ คือคุณลักษณะมันก็เป็นลักษณะนิสัยของเราเนาะ
อืม อืม
นิสัยของคนที่มีคุณธรรมเนาะ
อืม
ผมว่ามันแบบมัน พอฟังแล้วทำให้เรารู้สึกมันแตกต่างจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนาะแต่เราให้คุณค่า
ใช่
กับการดำเนินชีวิต
ใช่
เป็นผู้ที่มีคุณธรรมอืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ถูกหล่อหลอมมาด้วยหลายอย่างนะ
ครับ
มันจริงจากครอบครัวก็สำคัญเนาะ
อืม
บรรยากาศสภาพแวดล้อมจากการศึกษาจากการอบรม
ใช่
ถ้าจะพูดไปแล้วว่าเปโตรจะเป็นคนดีตั้งแต่กำเนิดก็ได้นะ
อืม
<laughs> แล้วส่วนใหญ่เราก็จะมองนะ พวกที่อยู่กับทางด้านธรรมชาติ
ครับ
ทำงานธรรมชาติเนี่ยเขาก็เรียนรู้จากธรรมชาติ
อืม
และก็อาศัยธรรมชาติ เขาไม่เบียดเบียนใครมากมาย
ครับ
ไม่เหมือนกับ ถ้าเราจะพูดไปอาชีพอื่นๆเนาะที่ต้องใช้อะไรอะ เล่ห์เหลี่ยมบ้าง
อืม
เพราะมันต้องมี สังคมมันเนาะ
อืมครับ
แต่ความถ้าจะพูดไปเดี๋ยวก็จะว่าเป็นตำหนิอีกฝ่ายหนึ่งเนาะแต่ความซื่อสัตย์ในความจริงใจอะไรเนี่ยเราก็จะพูดกันเล่นๆนะโอ้ยไปอยู่บ้านนอกมันสบายดีเว้ย
อืม
ชาวสวนชาวไร่คุยกันง่ายๆเอากินอะไรก็กินกันไปอะไรพูดอะไรไม่ต้องมานั่งละมีรับลมคมในอะไร
อืม
งั้นลักษณะสาวกของพระเยซูเจ้าของเปโตรนะ
ครับ
ก็เป็นคนอย่างนี้
อืม
แล้วก็ตลอดชีวิตถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เปโตรเป็นคนอย่างนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ปฏิเสธพระเยซูเจ้า <laughs> กลัวตาย
อืม
อะไรเงี้ยเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่ค่อยเสแสร้ง
อืม
ไม่เฟก
อืม
อย่างนี้นะ
อืม
อืม
ก็จริงๆพอพ่อบอกว่าจริงๆคนเรามันต้องไปดูที่รากฐานที่ครอบครัวเนาะ
อืม
ก็เชื่อมโยงกับเปโตรพอดีเนาะเปโตรก็เป็นศิลาที่เป็นแบบเป็นรากฐานเนาะ
อืม อืมใช่
การที่เราต้องปลูกฝังพื้นฐานให้ดีให้มั่นคงเหมือนศิลาเนาะ
แล้วลักษณะของเปโตรนี่ก็คือเป็นคนที่ ประนีประนอม
อืม
แล้วก็รวบรวมคนเป็นหนึ่งเดียวกัน จะไม่ค่อยไปสร้างความแตกแยกจากสังเกตดู ใครแตกแยกใครที่ อะไรที่เข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยเปโตรจะช่วยไกล่เกลี่ย
อืม
เฮ้ยนี่เป็นลักษณะดีมากเลยนะเป็นคนที่ชอบไกล่เกลี่ยไม่ชอบความแตกแยกไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง
อืม อืมครับ
ดังนั้นถ้าหากมีสังคมหรือกลุ่มใครมีอะไรเนี่ยเปโตรก็เข้าไปเคลียร์
อืม
ดังนั้นการที่เขาเป็นหัวหน้าได้ที่พระเยซูเจ้าเลือกเปโตรอีกจุดหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่อารมณ์อร่วย และประนีประนอม
อืม
ประสานสามัคคีหาความร่วมมือได้ดี
อืม
นั้นตรงพูดถึงคุณลักษณะของเปโตรตรงนี้จึงทำให้บอกว่าทำให้พระศาสนาจักรเนี่ยมั่นคง
อืม
และเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่
อืม
อะไรเดียขวาจัด
อืม
หรือซ้ายจัดนะโอ้โหก็ต้องเราก็เห็นเนาะ
อืม อืมครับ
ถ้าขวาจัดมันก็ต้องเฮ้ย
ไม่ประนีประนอมใดๆ
<laughs> อะไรก็จะฟันธงอย่างเดียวนะอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า ก็อาจจะเกิดความแตกแยกมากกว่านะ
มัน ใช่ถ้าเผด็จการมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น มันดีในโอกาสหนึ่ง ในวาระหนึ่งที่มัน
อืม
จำเป็นต้องตัดสินใจเด็ดขาดเนาะ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าโดยมันโดยเป็นคุณลักษณะหรือเป็น character ของคนนะ ที่ไหนที่มีความอะไรแตกแยกความมันไม่เข้าใจ
อืม
ขอให้เขาเป็นคนที่ไปช่วย เสริมสร้างความสามัคคีกัน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ก็ท่านนักบุญเปโตรและเปาโลเนาะเป็นผู้ที่วางรากฐานกับเราเนาะจริงๆงานของคุณพ่อเนี่ยก็เป็นงานที่วางรากฐานบรรดาความเชื่อของคริสตชนนะ
ใช่ อืม
เป็นต้นผู้ที่มีความสนใจที่เป็นผู้ใหญ่แล้วมีความสนใจเนาะซึ่งปีนี้คุณพ่อก็เริ่มต้นปีเริ่มสอนคำสอนผู้ใหญ่ที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวกนะ
อืม อืม
ก็ ปีนี้มีคนสนใจเยอะไหมครับพ่อ
เรายังไม่ได้ทำการประกาศเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจะเริ่ม
อ๋อกรกฎาเริ่มเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ปิดเทอม
ช่วงนี้นะใครที่สนใจเนาะสามารถติดต่อหรือว่าแจ้งได้เลยเนาะแจ้งได้ทางไหนบ้างครับพ่อ
<laughs> ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปลงที่ Facebook ไว้เนาะแจ้งไว้ที่อาสนวิหารก็ได้
อืม
แจ้งไว้ที่สื่อมวลชนก็ได้แจ้งมาทุกอย่างบอกอยากเรียนคำสอนก็ได้แล้ว
เออ อืม
วันนี้พ่อก็โชคดีว่ามีคุณจอยเขา ได้ช่วยตอนนี้ของพ่อเองก็มีปัญหาเรื่องการอ่านการอะไรเนาะแต่คุณจอยก็ได้ช่วยเรื่องรุ่นที่9แล้วมั้งเนี่ย
ครับ อืม
เรามีรุ่นที่9แล้วก็ถ้าจบไปเนี่ยมันก็ต้องร้อยกว่าคนละ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเรียนรู้คำสอนอย่างที่ดีที่ถูกต้องนะ
ครับ
เราจะเห็นเหมือนว่าเนี่ยเหมือนเปโตร
อืม
ลักษณะสาวกรุ่นนั้นเป็นยังไงและเขาถ่ายทอดคำสอนอะไรไว้และเราก็เอาชีวิตและคำสอนของพระเยซูและบรรดาสาวกเนี่ยเอามาเรียนรู้กัน
อืม
นะซึ่งพ่อเองเวลาที่ทำเรื่องคำสอนเนี่ยเราเห็นว่าสถานการณ์ของสังคมสมัยพระเยซูสมัยนบุญเปโตรเนี่ยหรือเปาโลด้วยนะ
อืม
มันไม่ต่างกับสมัยนี้
ครับ
คนทะเลาะกันแข่งแย่งชิงดีกันผิดลูกผิดเมียอะไรพวกเนี้ย
อืม
อันนี้ ทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม
เนี่ยงั้น พฤติกรรมของคนเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าใครเราจะมา ถ่วงดุลตรงนี้ให้มีสติ
อืม อืม
ไม่ใช่ปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างนี้
อืม
สังคมมันเป็นอย่างนี้แหละเขาโกงก็โกงไปใครโกงได้ก็โกงไป คนฉลาดก็เอาโกงคนอื่นไปอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยยังมีกลุ่มหนึ่ง แล้วองค์กรศาสนาคิดว่าทุกศาสนาเนี่ย ก็ช่วยกันดึงเรื่องนี้
อืม
อย่าปล่อยให้มันเป็นตามเขาเรียกว่า passion ของคนหรือว่า แนวโน้มทางต่ำของคนนะ
อืม
อยากได้อยากมีอยากเอาเปรียบอยากรวย
อืม
ถ้าคนทำอะไรตามใจอย่างนี้นะ
อืม
สังคมนี้วุ่นไปหมดเลย
อืมครับ
งั้นต้องมีอะไรที่มันดึงกลับเข้ามา
อืม
ศาสนานี่แหละ
ครับ
คุณจะถือศาสนาอะไรนะคุณลองยึดมั่นดีๆแล้วคุณจะช่วยทำให้สังคมนี้มันสุขขึ้นได้
อืม
งั้นศาสนาคริสต์เราก็มั่นคงในเรื่องนี้
อืมครับผมอืมก็วันนี้สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลให้คุณพ่อได้ อวยพรบรรดาคนที่มีนามชื่อนักบุญเปโตรและเปาโลเลยครับ
โอ้นี่ประเทศไทยนี่เปโตรเยอะมากนะไม่รู้ว่าเปโตรและเปาโลนี่เยอะดังนั้นก็คิดว่าสิ่งสำคัญของศาสนาเราเนี่ยเมื่อเรารับศีลล้างบาปเราจะมีชื่อนักบุญ การมีชื่อนักบุญก็มีจุดประสงค์สองประการสำคัญก็คือหนึ่งเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างในชีวิต
อืม
ทีนี้อย่างพ่อเองเนี่ยได้เรียกว่าเปโตร
ครับ
พ่อก็ต้องพยายามปฏิบัติตามเปโตร
อืม
อันที่สองให้ท่านซึ่งอยู่ในสวรรค์อยู่ใกล้ชิดของพระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ยช่วยเสนอวิงวอนปกป้องคุ้มครองเรา
อืม
ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจใช่ไหมเราจะไปไหนเราบอกเราก็ไม่ได้ไปคนเดียว เราก็จะมีตัวเราเราจะมีนักบุญประจำตัวเรายังมีเทวดารักษาตัวอีก
ครับ
คือทำให้เรามองไม่เห็นท่านเนาะ
อืม
แต่ในหัวใจของเรามันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการทำงาน
ครับ
เราจะทำอะไรจะไปไหนเราสวดภาวนาก่อน
อืม
ขอพระเจ้าช่วยพระเจ้าก็ประทานให้เราเธอมีเทวดารักษาตัวนะเธอมีนักบุญประจำตัวนะเธอคิดถึงท่านนะ
อืม
ดังนั้นพวกเราเองก็มักจะมีรูปนักบุญของท่านติดที่โต๊ะบ้างติดที่อะไรบ้างเนาะ
อืมครับ
ถ้าเราพอที่จะมีได้ก็ติดแต่มีอะไรติดที่คอบ้างอะไรเนี่ย
อืม
รูปพระรูปนักบุญ ดังนั้นตรงเนี้ยตอนที่เรามีรูปนักบุญต่างๆเนี่ยนะ มันเป็นการเตือนใจเรา เมื่อเราเห็นรูปภาพ เห็นรูปปั้นใจเราก็คิดถึ
อืม
งพระเจ้าเนาะ
ครับผม
ถ้าเราไม่มีรูปนะ เราก็จะเห็นคนนู้นคนนี้เราก็คิดถึงคนนู้นคนนี้ <laughs> เราไม่เป็นในทางศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
อืม
งั้นรูปก็ช่วยเราทางด้านจิตวิทยานะ
อืม ครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องที่รับฟังนะครับแล้วก็พอจะรู้ว่าอ่ะมีคนหลายๆคนสนใจที่จะเรียนคำสอนหรือว่า อยากจะมาเรียนรู้ในเบื้องต้นก่อนยังไม่จำเป็นจะต้องแบบล้างบาปก็ได้เนาะแต่อยากมาเรียนรู้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับมาช่องทางของเพจของเราก็ได้หรือว่าทางอาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวกก็ได้นะครับ
เรียนรู้ ใช่ ได้เลย ตอนนี้ก็มีสักเกือบ10
ก็
คนนะ
แจ้งมาแล้วเป็น10คนใช่ไหมครับ
แจ้งมา6 คน7 คนแล้วก็กำลังประสานงานกันมาเรื่อยๆแล้วก็มีข่าวโชคดีก็คนที่มาเรียนก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรี
โอ้
<laughs> เพราะเราก็ส่งเสริมนะ
ครับ
ส่งเสริมให้เรารับใช้สังคมแต่ถ้าเรา มีสามารถรับใช้สังคมโดยมีตำแหน่ง อะไรด้วยเราก็รับใช้ประชาชนได้มากขึ้นตามคำสอนของพระเยซู
ก็มีโอกาสได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้นะครับพี่น้องสับก็น่าจะได้ข้อคิดอะไร จาก การสมโภชท่านนักบุญเปโตรและเปาโลแล้วก็ข้อคิดที่ได้รับการแบ่งปันจากคุณพ่อวัชศิลป์นะครับก็พี่น้องสามารถติดตามรับชมรับฟังทางช่องทาง Facebook สังฆมณฑลราชบุรีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube Hope Studio by CSCR นะครับทุกวันเสาร์เวลา 20:00 นนะครับก็วันนี้ขอบคุณคุณพ่อวัชศิลป์นะครับ
นี่เติมนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
หมายว่าเราเมื่อเราเห็นนักบุญเปโตรเป็นอย่างนี้ เราเองทุกคนก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่รับศีลล้างบาปหรือนักบุญเปโตรเท่านั้นนะทุกคนเมื่อเห็นท่านนักบุญเปโตรเนี่ยก็ต้องเรียนรู้แล้วก็นำเอาชีวิตของท่านมาปฏิบัติในชีวิตคนที่เรียบง่ายคนที่จริงใจ พระเจ้าได้ใช้คนธรรมดาธรรมดาเนี่ย รับใช้พระองค์และรับใช้สังคมทุกคนรับใช้สังคมได้
ครับผม
นะ โอเค
ขอบคุณครับ